ทุนครับรัสเซียสั่งคนรัสเซียอพยพ 76,000 คนในขณะที่ยูเครนก็มีการถล่มคลังอาวุธของรัสเซียตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมากๆครับสวัสดีครับผมอิก บรรพตจากช่องถามอีกกับอิกครับอ้างอิงข้อมูลจาก CNN นะครับสถานการณ์การสู้รบบริเวณชายแดนระหว่างรัสเซียกับยูเครนตอนนี้ ทวีความรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับโดยทางฝั่งของกองทัพของยูเครนเขาอ้างว่าเขาได้บุกโจมตีภูมิภาคเคิร์สในรัสเซียนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการโจมตีดินแดนรัสเซียอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนี่ถือว่าเป็นวันที่5ติดต่อกันแล้วก็ตึงเครียดมากๆก็เลยมีผลทำให้เกิดความสูญเสียแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจนะครับเกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายเลยทีนี้คณะเสนาธิการทหารของกองทัพยูเครนเขาก็บอกว่าเขาได้สู้รบกับทหารรัสเซีย96จุดในหลายภูมิภาคในแนวหน้าของการสู้รบนี่นะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะรวมไปถึงหน่วยยิงขีปนาวุธแล้วก็ปืนใหญ่ของยูเครนนะครับที่ได้มีการเข้าไปโจมตีบุคลากรแล้วก็อาวุธของรัสเซียแล้วอ้างอิงเนี่ยเขาบอกว่ามากถึง11ครั้งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำลายตัวระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับของประเทศรัสเซียซึ่งรวมไปถึงหน่วยปืนใหญ่แล้วก็คลังกระสุนของประเทศรัสเซียได้เยอะมากๆหลายต่อหลายแห่งด้วยกันนะครับอันนี้ไม่ได้ระบุจำนวนนะครับว่ามากน้อยแค่ไหน ในขณะที่ประธานาธิบดีของประเทศรัสเซียคือคุณวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยนะครับเขาก็มีการทุบโต๊ะเลยเร่งประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงนะครับแล้วก็มีการสั่งการเพิ่มกำลังการทหารบริเวณชายแดน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีความวิตกกังวลที่เกี่ยวข้องกับตัวโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในพื้นที่นะครับแต่ว่าล่าสุดนะรัสเซียเขายืนยันว่ายังคงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ ถ้าเป็นรายงานของตัวกระทรวงสาธารณะการฉุกเฉินท้องถิ่นในประเทศรัสเซียเนี่ยเขาบอกว่า มีประชากรมากกว่า 76,000 คนที่ถูกสั่งให้มีการอพยพออกจากในพื้นที่ที่ติดพรมแดนนะครับกับทางฝั่งยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยกองทัพของรัสเซียได้มีการเผยแพร่นะครับภาพโหคือดูแล้วมันก็น่ากลัวเหมือนกันที่มีคนอพยพไปทางตอนเหนือระยะทางประมาณสัก140กิโลเมตรนะครับซึ่งพอดูภาพแล้วมันก็เลยทำให้หลายคนเห็นสีหน้าท่าทางรู้เลยว่าโอ้โหหนักหน่วงพอสมควรรอบนี้ดูจากภาพข่าวก็คือค่อนข้างจะวุ่นเลยทีเดียวโดยฝั่งของรัสเซียเนี่ยนะทุกคนอย่างนี้ครับเขามีการประกาศใช้ตัวมาตรการด้านความมั่นคงแล้วมันก็จะครอบคลุมไปถึงประมาณสัก3ภูมิภาคนะครับอยู่บริเวณตรงชายแดนนี่แหละ แล้วก็พร้อมกับมีการระดมกำลังแบบเยอะมากในการตอบโต้การโจมตีของกองทัพของยูเครนนะครับที่มีการบุกเข้ามาโจมตีในดินแดนของรัสเซียซึ่งรอบนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะนับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2515 นะครับทีนี้ปัจจุบันถึงแม้ว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยเขาอ้างว่าเขาจะสามารถสกัดกั้นนะครับการโจมตีของยูเครนในดินแดนของรัสเซียได้ก็จริงนะครับอันนี้คือคำกล่าวอ้างของเขานะครับ แต่ก็ยังคงไม่สามารถที่จะผลักดันให้อีกฝ่ายก็คือยูเครนเนี่ยให้ถอยร่นกลับไปทั้งหมดได้ ทีนี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเป็นผู้นำของรัสเซียเนี่ยเขาบอกงี้นะครับเขาบอกว่าจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการยั่วยุครั้งใหญ่มากๆนะครับแล้วเขาบอกเขารับไม่ได้ละ ทีนี้ตัวรายงานก็ระบุว่าทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยเขามีการโจมตีทางอากาศนะครับของทหารกองหนุนของยูเครนนะครับซึ่งก็มีการอ้างว่าทำให้ทหารของยูเครนเนี่ยก็เสียชีวิตไปมากถึง 400 นายนะครับแล้วก็รวมถึงตัวยานเกราะก็ถูกทำลายไป 32 คันด้วยกันนะครับ มันไม่ใช่เพราะความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่ว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางตอนนี้ก็เดือดไม่แพ้กันนะครับทุกคน ก็มีความตึงเครียดโดยล่าสุดนะฝั่งของอิสราเอลก็มีการประท้วงคนอิสราเอลเนี่ยต่อต้านรัฐบาลในกรุงเทลอาวีฟแล้วนะครับเราเห็นภาพข่าวคนเยอะมากก็มีการเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันนะที่ถูกกลุ่มฮามาสควบคุมตัวในฉนวนกาซานะครับแล้วก็มีการขับไล่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เขาเกิดการประท้วงในตัวเมืองนะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการบริหารจัดการนะเรื่องของความขัดแย้งที่มันยืดเยื้อกับทางฝั่งกลุ่มฮามาสแล้วก็กลุ่มฮิสบุลเลาะห์นะครับที่ตอนนี้มันกำลังจะดูเดือดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งหันไปดูประเทศเพื่อนบ้านก็มีอียิปต์กาตาร์รวมถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำหนดเจรจาหยุดยิงรอบใหม่อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้เดี๋ยวรอติดตามแต่ก็ยังมีความวิตกกังวลว่าความขัดแย้งรอบนี้เนี่ยมันจะขยายตัวไปถึงประเทศอื่นเช่นอิหร่านแล้วก็เลบานอนเป็นต้นนะครับหวังว่าจะไม่เกิดภาพนั้น นะครับแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันเดือดหลายประเทศพร้อมๆกันจริงๆนะครับและตอนนี้ถ้าไปดูราคาทองคำเองก็เริ่มที่จะฟื้นขึ้นมาพุ่งขึ้นมาอยู่ในโซนประมาณสัก 2,444 เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ว่าก็ต้องดูค่าเงินบาทว่าเป็นยังไงด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาใจช่วยนะครับขอให้ อยู่รอดปลอดภัยขอให้สงครามจบโดยเร็วที่สุดนะครับการลงทุนปลอดภัยที่สุดนะครับสู้ๆนะครับทุกคนครับ